พี่น้องปาด
ซองผมสร้างหนาว่าได้มีอยู่
ปาด
จ้างไปแต่งหน้าวันที่
แม่มาจองช่าง
ทำไมได้แมงผีเสื้อแล้วบัดนี้
เพิ่นเห็นนั่นเพิ่นว่าปลาปลามันก็อยากติดปลามัน
มันคือแมงกระเบื้อเด้แม่มันไม่ใช่ปลา
29หยังก็ได้แต่ว่าเขาติดให้
เฮ็ดจังใดวันที่29เขาสิได้สั่งแต่งหน้าฮะเนี่ย
จังว่า บ่ว่างพะนะสามมาจอง
โอ้ จังว่านี่แหล้วหนูเราว่าเอ้าคือสิบ่ว่างหั่นเด้
เสียใจนะไม่ได้ไป
เดี๋ยวใจ <laughs> เขาสิบ่ได้แต่งกันเองติแม่
ว่าได้เด้
โอ้ไทยเองก็ได้ดอกว่า
เออ
กูบอกกะลาถ้าลาบ่ได้มันหนัก
ไม่ได้
กะย่าน
ไม่ได้นะ
ก่อนสิให้สร้างมาแต่งหน้าก็ย้อนย่านเจ้าของแต่งหน้าหนักนั่นล่ะ
แม่ต้องทำกล้วยหอมเท่านั้นเด้ ต้องประจำตัวแม่
มันเป็นทรงผมประจำตัวแม่แม่ต้องทำทรงนี้ คันผู้อื่นเฮ็ดให้มันสิบ่เป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่บางสันติ
ยังมันสิเป็น
<laughs>
ให้แม่เอาไปติดด้วยนะเนี่ย วันงาน
ติดสองข้างสิ
แม่จ๋านี่ค่ะ
<laughs> พี่วิทย์สวัสดีค่ะ เฮ้ย คิดถึงจังเลย
เจอกับพี่วีนบ่อย
<laughs> ล่าสุดแม่แตนมาจ้างสร้างแต่ว่าสร้างบ่ว่างพี่น้องเอ้ย
พี่วีนไม่ยอมบอกแม่ ว่าเจอกันอยู่วั
กำลังเขี่ยวออกกันอยู่วันที่ 29 นี่เฮ็ดจังได้
ดป่าวังน้ำเย็น บอกแม่
แม่แตนกับน้องแนนสิได้สร้างแต่งหน้าฮะเนี่ย
เอามือนั่นน่ะมือเจ้าเมียเด็กๆอ่ะน่ะ
แม่นค่ะนอกไปแต่งหน้าให้อัน
เอานะ พี่อ้อ กับสิริพร
แบ่งกันไปไม่ได้เหรอ
ฮะ
พี่ทีกับน้องบาสนี่แบ่งกันไป
เจ้าสาวสอง
<laughs> แสดงว่ามือนั้นมือดีมืองามอีดีคนแต่งงาน
เสียดายแต่ว่าบ่ได้
29 30โมง
หลาย แม่โน้มน้าวจิตใจเพิ่นดูให้จังใดเพิ่นจังสิมาทางเฮา
ว่าไม่หวังยกเลิกกับสาวเหรอ
<laughs>
ไม่หวังยกเลิกกับมึงเจ้าจักบาทวะเจ๊
มาเขียวสร้างเหลิม มาเขียวเอาสร้างไปแต่งหน้าวันที่29สร้างบ่ว่าง
ยังไงน้องนี่เนาะจะไปแจ้งเองดิ
เหลิมนี่เด้เหลิมก็เป็นผู้มีฝีมือ
ผมแจ้งไงวะ
ว่าให้วิทยาแต่งให้ดอกผู้ข่อยจะไปแบบ
โอ้ยสิว่าขากันตายก่อนดิ
จักสิ
<laughs>
เพิ่นหาเด็กน้อยมาแต่งหน้า
อันนั้นหมดสิ
คนมาจ้างสร้างแต่ว่าสร้างบ่ว่างยังวะ
มาจ้างมาจองสร้างบ่ว่างแม่โอ้ยยังได
โอ้ย
เนี่ย
เฮ็ดจังใดนอนนี่
สั่งความตื่นเต้นให้ทั้งหมดเลยเด้
แต่งกันเองอันแล้ว
ว่าได้เหรอเนาะเจ้าภาพ
ย่านแต่มันสิเขียนคิ้วแบบเข้มแหมคันแต่งเอง
เนี่ยแต่งเองไม่ได้ดิ
บ่ได้บ่ได้
แต่งให้ก็สิเจาะคิ้วเจาะตากันตัวแล้ว
เอา สร้างมาตั้งกรุงเทพไป
พี่เอาอีกตัวนึงไว้มองกลางดีกว่านะ
น่ารักออก
บ่แม่นพิธีบ่ว่างพิธีต้องรับผิดชอบด้วยการหาสร้างมาให้อีแม่
เอาเดี๋ยวติดต่อให้มาจากกรุงเทพเลย
<laughs>
เอา
ปาด import เอาตัวแม่เฮา
มันสิว่างามกว่าเจ้าสาว
ใครก็ได้ว่าแต่บ่แม่นเฮาแต่งเองคันเฮาแต่งเองนี่จกตากันแท้
บ่มั่นใจเนาะเขาแต่งให้จังได้ก็เอาขี้ลายไปได้ก็เอาแม่นบ่
บ่ได้ หมอลำไปแต่งหน้าสิไปงานนั่นแต่งจังซี่มันก็เป็นหมอลำ มันก็เข้มบอกตาก็เข้มดำปื้อๆไปแล้ว
เฮ้ย
มันก็บ่ได้แล้ว
ให้แม่นั่นน่ะแต่งให้แม่อะไรนะ
ฮะ แม่อะไร แม่เพน
ไม่อันเนี้ยตลกอ่ะแม่อะไรนะ
ฮะ อ๋อแม่หมูหวาน
เออแม่บัวตูมแม่บัวตูมแต่งให้
แม่ตูม คันแม่ตูมแม่ก็ได้ตาสี่หน่วยหกหน่วยพู้นแหล้ว แล้วเขียนตาขึ้นเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุกอัง
โอ้ยนั่งเป็นคนบ่
ไปจอบแม่
นอนหลับบ่น้อคืนนี้สร้างบ่ว่าง
ไปจอบแม่บัวตูม
แต่สองตาแล้วก็รอบรู้ละเด้อส่วนที่สี่ตา
พอแห้งเนาะ
เสียจังใดแล้วรู้เบิดได้ว่าอันความเคลื่อนไหวในวง
คิดยากแล้ววันนี้แม่ข่อยคิดยากแล้วพี่น้อง
มื้อนี้ข่อยมาจั่งใดฮู้บ่
ฮะ
หาหม้องจอดรถก็บ่มี
เอา
ไปจอดอยู่พู้นบักไกล
เอาแม่ก็บอกเขามาจอดตรงนี้
เอาแม่
รู้จักทางเขาไง
ประตูอยู่นี่
เอาเขาจะปิดแล้วมันบอก
เขาเจ้าปิด
ปิดหมดแล้ว ปิดหมดแล้วค่ะ
กะบ่
แต่แค่บ่เขาไปลอดลวดน้ำน่ะ
พวกพี่ปิดรั่ว
บ่
น้ำขอเสียเขาอยู่พุ่นก็ยองอยู่พุ่น ลอดหัวมาอย่างดี
นั่นละ
อีหล่าก็ใส่ skill การโดดเรียน
ใครบอกให้มาค่ำมามืดมาดึก
เอากับ
ไป
พาให้ย้ายกินข้าวก่อน
<laughs>
ว่าสิบ้านอันแม่หัวหน้าได้อจ้าว่าสิเขาจะเปิดประตูให้เขาไล่หนีเลย
อ่ะ เขาบอกเปิดโอกาสให้เว้าเลย
บ่ ว้ายข่อยก็เฮ็ดปักเซ็ตเก็บเฮ็ดแสบๆเสร็จแล้วข่อยก็ลอดหัวน้ำบักจับกันตัวบัดนี้
กำลังสิอาปาก <laughs> โอ้ยเฮ็ดบาปแม่แท้เนาะแม่หมอลำเด้อนี่พี่น้องแม่หัวหน้าเด้อนี่
มองขาลงเหยียบลอดเข้ามานั่นลม <laughs> ใบไม้งาไม่แห้ง
เอา ลูกขี่มาฮอดประตูแรกกำลังสิเลี้ยวเข้าหยุดเพิ่นว่าประตูนี้เข้าบ่ได้
นี่ละ
ให้ไปเข้าประตูพุ่นว่าซั่น บ่มีโอกาสได้เว้าคือกัน
เสริมสวยให้น้องพัดลม
<laughs> เพิ่นเบรกไว้ก่อน
ไปผู้ใดผู้รถกะ
เอา
เสริมให้อันนี้น้ำเนี่ย
ลาอายเนาะ
เออ
หาหมองจอด
เอาเฮาก็คิดยากต่อไปแม่ก่อนฮอด29ก็อีกหลายมื้อ
เออ
บ่ว่าบ่หลายเด้ สองแม่ลูกก็สินำหาช่างแต่งหน้าต่อไป
ไม่ยากดอกแม่บัวตูมยังว่างเสมอ
พัดลมดูพี่หน่อยนึงเพราะว่าเห็นของพี่บ้านเท่านั้นล่ะ
<laughs>
มาแต่งแม่แม่ไป
เอ๊ะ เอาบัดนี้เอาฮึบ
ลุกบ่ได้ดิบัด
ฮึบฮึบ
มามามาแต่งมันสิบ่ทัน
บายบายกล้องเขาแนะนำ
แต่งไปไส
บ๊ายบายค่ะ
เอา
สวัสดีค่ะ
บ่ถอดแล้วนะพี่เสื้อเดี๋ยว
บ่มื้อนี้สิแต่งไปไส
เอา ถอดแม่ ถอดออก
ขึ้นฮ้านบ่เนี่ย
บ่
แม่บ่ขึ้นเซอร์ไพรส์แหน่
สิไปขึ้นอยู่หันอยู่
อ่า
ขึ้นอยู่หันคือ
รอว่าหันเพิ่นก็ไปจอบอยู่ข้างห้านวันนี้ตอน
ขึ้นทางข้าง เออเออ
จอบอยู่กลางห้าง
นางเอกเรียนเขาไปเต้ยอะ
เออเอา
ได้แล้ว
คันได้สร้างแล้วบอกในเด้อขอแต่งน้ำแน่ <laughs> พี่น้องเอ้ยอีแม่ข่อยผิดหวังแล้วมื้อนี้
โอ้อุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตามาบักคัก
เออ อุตส่าห์มาฮอดอัน101มาจ้างสร้างสร้างบ่ว่างไปแล้วคุณ